สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรัก ความสัมพันธ์หรือว่าดวงชะตาด้านอื่นๆ แล้วแต่ไพ่ตรงหน้าแม่หมอจะขึ้นนะคะ ของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิป แก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้คือการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือว่าบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัว เดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถาม เพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ จริงๆต้องบอกว่าความรักของชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ย ก่อนที่แม่หมอจะพย- พยากรณ์นะคะ ในการเปิดไพ่ วันนี้แม่หมอแอบเปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ แม่หมอเองก่อนอื่นเลยต้องขอให้กำลังใจ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรมากๆในเดือนนี้ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างขึ้นไปในทิศทางที่ช่วงเนี้ยชาวราศีมังกรว่าชาวราศีมังกรรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างในชีวิตมันค่อนข้างมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน ในช่วงเดือนนี้จึงทำให้ชาวราศีมังกรมีความรู้สึกว่าทำไมมันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยจริงๆ แล้วตัวคุณก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงเหนื่อยขนาดนี้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องเหนื่อยขนาดนี้ก็ได้ แต่ช่วงนี้จะเหนื่อยเป็นพิเศษนะคะ และแม่หมอก็แอบถอดไพ่ให้นะคะว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ย จะเหนื่อยไปอีกนานไหม หลังจากเดือนนี้ จะสามารถผ่อนคลายความเหนื่อย ความทุกข์ได้บ้างหรือเปล่า สิ่งที่ไพ่ขึ้นเลยก็คือหลังจากวันที่ ยี่สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้วนะคะ ชาวราศีมังกรจึงจะเริ่มที่จะมีจังหวะ และมีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตค่อนข้างดีขึ้นเป็นลำดับ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าอาจจะยังไม่เยอะมากนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในความสบายใจ หากที่ผ่านมาอะไรๆมันดูตัน มันดูแก้ไม่ได้นะคะ หลังจากวันที่ ยี่สิบหก ไปแล้ว มันจะมีคนที่เข้ามาหยิบยื่น หรือเราไปขอความช่วยเหลือจากใคร และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ทั้งหมด แต่อย่างน้อยก็ให้แก้สถานการณ์ที่หลายๆอย่างมันตัน หรือมันมีปัญหาแล้วก็สามารถที่จะผ่านไปได้นั่นเองนะคะ ณ ตรงนี้หมอแก๊ปก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรมากๆเลยนะคะ ในการที่จะต่อสู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้หลังจากนี้นะคะ หากจะพูดเรื่องความรัก ถ้าเป็นคนโสด มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างอธิบายยาก ชาวราศีมังกรคนโสดอาจจะอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน มานานมากๆแล้ว หรือบางทีคุณก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณทำอะไรมากไม่ได้ อย่างว่าแล้วเนาะ เมื่อเรารักเขามากกว่าที่เขารักเรา การแสดงออกทางด้านความรัก ก็มักจะเป็นเราที่มักเสียเปรียบ อีกฝ่ายหนึ่งเสมอๆ มันเป็นความสัมพันธ์ที่นอกจากมันจะไม่ชัดเจนในปัจจุบัน ในอนาคตอันใกล้นี้ สิ่งที่หน้าไพ่แม่หมอขึ้นสำหรับคนโสดชาวราศีมังกร มันก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยาก ที่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยได้ หรือมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นจริงได้ ในโลกของทั่วๆไปอะนะคะ ที่เขาจะสามารถเปิดเผยได้ เพราะเหมือนไพ่ขึ้นว่าชาวราศีมังกรคนโสด เหมือนคุณมีค่าได้แค่เป็นเพียงแค่เงา เป็นเพียงแค่ความรู้สึกของเขาเท่านั้นเองนะคะ อืม ค่อนข้างเหนื่อยนะคะเนี่ย คือเป็นได้แค่คนในความลับอะเนาะ <chuckles> นะคะ อ่า พอมาน้ำหนักคนโสด อุ๊ย ขอโทษค่ะ คนมีคู่ ความรักที่ผ่านมามันดูดี ดู work ดูโอเคมากเลยนะ คนรักคู่รักให้การเอาใจใส่ ให้การดูแล ให้การ take care ชาวราศีมังกรดีมากๆ ชนิดที่ว่าคนรอบข้างน่าจะมีความรู้สึกอิจฉา แล้วก็มีความรู้สึกแบบอะไรกับคุณมากมายไปหมด แต่อยู่ดีๆมาวันหนึ่ง คนรักคู่รักของเราเปลี่ยนไป ทำให้ตัวของชาวราศีมังกรเริ่มมีเซนส์ หรือมีไกด์บางอย่างว่า คนของเราเริ่มไม่ปกติ ในเรื่องของการแสดงออก ในเรื่องของการแสดง movement ว่า การใช้ชีวิตของเขาเนี่ย มันต่างไปจากเดิม การกระทำบางอย่างที่เขาเคยกระทำกับคุณ เขาทำนะ จากที่ไพ่ขึ้น แต่เขาทำน้อยลง อะไรที่เขาเคยใส่ใจ เช่นกันค่ะ เขาก็ใส่ใจน้อยลง จนทำให้คุณเริ่มไกด์แล้วก็มีเซนส์บางอย่างว่า คนของเราเนี่ยมีความแปลก เหนื่อยงานหรือเปล่า มีปัญหาอะไรที่บอกใครไม่ได้ไหม หรือแม้กระทั่งบอกคุณไม่ได้หรือเปล่า นะคะ แต่สิ่งที่หน้าไพ่แม่หมอขึ้นก็คือ มันมีสิ่งเร้าบางอย่างที่ทำให้คนของคุณนะคะ ค่อนข้างเปลี่ยนไป สิ่งที่ไพ่ขึ้นก็คือ เขาน่าจะมีอารมณ์ แล้วก็มีความรู้สึกที่มีโอกาสได้กลับไปคุยกับคนเก่าๆ สื่อสารกับคนเก่าๆ นะคะ จนทำให้เขามีภาวะ ความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไป ที่มีต่อชาวราศีมังกรลัคนามังกร นะคะ และดูเหมือนว่าจิตใจเขาจะโอนเอียงด้วยนะคะ ไปทางคนเก่าๆ พอสมควรเลยนะคะ อืม แก้ขอไพ่หน่อยสิคะแบบนี้ ความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรของคนมีคู่จะเป็นยังไงต่อไปคะ ควีนถือดาบ อัศวินถือดาบ เด็กถือดาบ ปิดกั้นสุดๆอะ <laughs> เหมือนว่าคุณจะจับได้ด้วยนะ The Moon แล้วก็ The Hermit เอ่อ อาจจะมีการบล็อก การโกรธกัน การทะเลาะกันที่ค่อนข้างรุนแรง เกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนที่คุณรัก จนนำไปสู่การบล็อกถึงขั้นแตกหัก แล้วก็เลิกรากันเลยทีเดียวอะ ไพ่ขึ้นแบบนี้ ชาวราศีมังกรไม่น่าที่จะรับในสิ่ง ไม่ ไม่ ไม่น่าจะรับพฤติกรรม แล้วก็สิ่งที่เขาทำได้นะคะ มันเลยทำให้ท้ายที่สุดแล้วในสิ่งที่ไพ่ขึ้นก็คือเดี๋ยวจะมีการบล็อก มีการทะเลาะกันรุนแรงเกิดขึ้น จนถึงขั้นเลิกราหย่าร้าง แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนโสด อยู่กับความเจ็บปวดด้วยนะคะ ใครกันคะที่จะเจ็บปวด แก้ขอไพ่สามใบค่ะ The Empress The Lovers แล้วก็เด็กถือเหรียญ แกว่าน่าจะเป็นคุณนะ คุณเลือกที่จะยอมรับความจริงว่า คุณไม่สามารถอยู่กับคนที่เขาหมดใจกับเราได้ แล้วคุณก็รับการโกหกหรือว่าเรื่องพวกนี้ไม่ได้ด้วย ทำให้ชาวราศีมังกรเลือกที่จะเดินออกมาแบบสวยๆ เป็น The Empress แล้วก็ปล่อยให้เขาไปอยู่ในวัฏจักรของความสุขของเขานั่นก็คือ The Lovers โดยที่ตัวคุณเองยอมเสียสละที่จะเป็น The Empress แบบเดินออกมาสวยๆเลย แล้วก็มาเป็นเด็กถือเหรียญในท้ายที่สุดคือ เลือกที่จะอยู่กับความทรงจำ เลือกที่จะอยู่กับความสุขในอดีต มากกว่ายึดความสุขในปัจจุบันที่มันไม่ใช่ของเรา แล้วในตอนนี้นะคะ โอ้ย <laughs> มันก็เป็นการอ่านทั่วไปเนาะ ตรงไม่ตรงยังไง หมอแก๊ปขออภัยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้หมอแก๊ปต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้หมอแก๊ปไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย